สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ล็อกแห่งฟอร์ดพระนครนะครับ โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งนะครับ ตรงต่อหม้อที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เกษตรนวมินทร์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราพามาชมรถก่อนส่งมอบแต่งหล่อๆ เท่ๆหนึ่งคันครับ กับตัว Wildtrak สี่คูณสี่ สีบรอนซ์เงิน เป็นสีที่ เอ่อ หาคนแต่งเนี่ยค่อนข้างยาก ส่วนใหญ่จะไปเน้น ส่วนของพวกสีขาว สีดำ สีส้มนะ แต่วันนี้เราพามาชมในส่วนของเรื่องสีบรอนซ์เงินนะครับ ราคาค่าตัวของเรานะครับ Wildtrak รุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เทอร์โบนะครับ ให้แรงม้านะครับอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าครับ แรงบิดจะอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรไปเพิ่มกันบ้างนะครับ ในส่วนของรถคันนี้นะครับ เราขอแบบ clean clean ลูกค้าบอกขอแบบ clean clean นะครับ ไม่ต้องเยอะอะไรมากนะครับ แต่ของเราเนี่ยจัดให้เลยครับในส่วนของชุดแต่ง Y นะครับที่กำลังเป็นที่นิยมในส่วนของตอนนี้ที่ใครๆก็ต้องพูดถึงนะครับ ชุดแต่ง Y นะครับ ชุดแต่ง Y มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากตัวนี้เลยครับ ครอบ กระจังด้านหน้า เขาเรียกว่าครอบโลโก้ด้านหน้านะที่เรียกกันนะนะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เราไม่มีการดัดแปลงในส่วนของกระจังด้านหน้านะ กระจังด้านหน้าของเราเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าในชุดนี้มันจะเป็นชุดแบบครอบเผื่อบางทีลูกค้าเอ่ออาจจะไปถอดทีหลังอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถถอดแล้วก็ใช้งานในส่วนของตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็ไม่มีผลในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ อันนี้ไม่มีผลอะไรนะครับ ก็คือใช้งานได้ปกตินะครับผม แล้วก็ในส่วนของครอบ กันชนด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะมีนสีดำนะครับ แล้วก็ครอบในส่วนของสีเงินนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ก็จะเป็นตัว Y นะครับ ก็ติดมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้มันจะได้ในส่วนของเซ็นเซอร์ให้รอบคันด้วย ด้านหน้าก็มีให้ สี่ จุดนะครับ ตัวท็อปของเรานะครับ มันจะได้ในส่วนของไฟหน้าที่เป็น Matrix แอล อี ดี จะมีเฉพาะให้ตัว สี่คูณสี่ เท่านั้นนะ มาพร้อมกับไฟ C-Cam ครับ Daytime Running Lamp นะครับ แล้วก็ใส่ตัวครอบไฟหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูด้านข้างกันครับ ด้านข้างเราทำอะไรกันไปบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของคิ้วล้อครับ คิ้วล้อนี้จะเป็นขนาด หก นิ้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมสันคมๆกันแบบนี้เลยนะครับ มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับตัว Raptor นะ มันก็จะสวยแล้วก็มันจะรับกับในส่วนของล้อ offset ลบสิบแปด ถ้าเราใส่ลบสิบแปดเนี่ย หน้ายางมันจะเกินมาใช่ไหมครับ แต่พอเราใส่กับซุ้มคิ้ว Y เนี่ย มันจะพอดีกับตัวล้อเลย fitment ของคันนี้นะครับ หน้าหลังนะครับ ไม่ได้ยกนะครับ ก็คือสเปคเดียวกับโรงงานนะครับ ด้านหน้ามันจะเป็นโช้ค monotube ให้อยู่แล้วนะครับ ตัวล้อเนี้ยลบสิบแปด เป็นขนาดยางเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ตัวยางนะครับ จะหน้ายางเนี่ยจะอยู่ที่ สองหกห้า นะ สองหกห้า แล้วก็จะมีในส่วนของแก้มยางนะครับ จะอยู่ที่ขนาด ห้าสิบ นะครับ ถ้าลูกค้าชอบสไตล์ เท่ๆแบบนี้นะครับ ก็เลือกกันเข้ามา แคปหน้าจอกันเข้ามานะครับ อันนี้ไม่ต้องยกครับ เพราะว่าแก้มยางเขาเตี้ยอยู่แล้ว ถ้าจะยกเนี่ยมันจะต้องใส่แก้มสูง นะครับกว่านี้หน่อยนะครับโอเคครับต่อมาครับด้านข้างเราทำอะไรกันไปบ้างนะครับราวหลังคาเรามีมาให้แล้วนะครับจากโรงงานแล้วก็กันสาดเราติดมาให้แล้วนะครับในส่วนของคันนี้นะครับฟิล์มบานหน้าเนี่ยเราติดให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรอบคันเนี่ยเราติดให้แบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ติดมาให้แล้วนะครับก็จะมีสัญลักษณ์พวก Bi-Turbo อะไรพวกนี้ด้วย สติกเกอร์ของลูกค้านะครับที่เลือกมาครับก็จะเป็นลายคล้ายๆเหมือนสาดโคลนเนาะ เหมือนสาดโคลนเข้ามาเลยเนี่ยแบบนี้เลย นะครับ ก็จะเป็นแบบ ตั้งแต่ประตูด้านหน้ามาจนด้านหลังในส่วนของสติกเกอร์เนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าชอบสไตล์แบบไหนเนี่ยเรามีให้เลือกกว่าร้อยกว่าแบบนะครับเลือกกันเข้ามาได้เลยมันจะมีรูปสิงสาราสัตว์อะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับลองเบ้ามือจับอะไรตรงนี้เราก็ติดมาให้แล้วเช่นเดียวกันนะครับมาดูด้านท้ายครับติดอะไรกันไปบ้าง ด้านท้ายก็จะมีในส่วนของฝาครอบไฟท้ายอันนี้ก็ติดมาให้แล้วนะแล้วก็ไฟข้างหลังเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Full แอล อี ดี เต็มระบบมีเฉพาะตัว สี่คูณสี่ เท่านั้นนะครับที่จะเป็นในส่วนของตัวเลขสามเต็มเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ส่วนของตัวเลขสามนะถ้าเป็นรุ่นรองกว่านี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะมีแค่ครึ่งบนด้านล่างก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นแบบสไตล์ของตัวท็อปด้านท้ายครับกันชนท้ายมีมาให้แล้วจากโรงงานแล้วก็พร้อมกับเซ็นเซอร์ให้อีกสี่จุดนะครับกล้องมองถอยหลังมีมาให้แล้วเป็น Bird Eye View นะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับ และรุ่น Wildtrak ของเรานะครับจะมีในส่วนของกุญแจล็อกป้องกันในส่วนของฝาท้ายด้วยมีดียังไงก็คือป้องกันในส่วนของการขโมยในส่วนของไฟท้ายได้ด้วยนะครับอย่าลืมล็อกนะครับถ้าเราไม่ได้ติดพวกโรลลิสนะครับ กระบะด้านท้ายครับติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ liner ก็ติดมาให้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของ ไฟนะครับก็จะมีเฉพาะตั้งแต่ Wildtrak ตัวเกณฑ์ธรรมดาเริ่มต้นเลยนะครับเราก็จะมีให้นะครับรองรับไฟได้ถึงสี่ร้อยวัตต์นะครับก็ติดกันได้แล้วก็ Easy Lift ผ่อนแรงฝาท้าย ก็มีมาให้จากโรงงานนะครับลดน้ำหนักลงจากฝาท้ายปกติเนี่ยลดลงไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะค่อนข้างที่จะเบาไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าผู้สูงอายุนะครับก็ใช้งานง่ายครับตัวนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ครับก็พามาชมรถที่เป็น เอฟ ซี ในส่วนของ ใน YouTube นะครับถ้ามีลูกค้าท่านใดนะครับก่อนที่จะส่งมอบแต่งหล่อๆเท่ๆคันไหนเนี่ยผมจะมารีวิวให้ทุกคันเลยไม่ว่าจะเป็นรถที่ไม่ได้แต่งเลยหรือว่ารถที่แต่งจัดเต็มเราก็เอามาให้ดูกันให้ชมกันนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมแล้วถ้ามีรถใหม่ๆเท่ๆหล่อๆนะครับเดี๋ยวผมจะพามาให้ดูให้ชมกันทุกคันชอบแบบไหนสไตล์แบบไหนที่เป็นของตัวคุณโทรมาครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หรือถ้ายังไม่อยากโทรนะครับฝากข้อความเอาไว้ครับใต้โพสต์นะครับก็ คลิกลิงก์ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับสอบถามแนะนำจะให้ผมแนะนำแต่งยังไงก็แจ้งมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดติดตามและรับชมช่องผมด้วยด้วยนะครับสวัสดีครับ
อ่าตัวสี่ประตู